นะ
อืม
อัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
โอ้ที่กว้างมาก
วันนี้ ลงพื้นที่กำลัง มาดูบริบทที่จะสร้างบ้านนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่ที่ จะทำการสร้างวิหาร มารีอาเมอร์
อ่าพระวิหารพระแม่มารี
<laughs> นี่เจ้าของเจ้าของบ้านดู ดูเจ้าของบ้านไหนนูนหอบ สมบัติไปละ ค่ะวันนี้เขาก็เลย
วิหารพระแม่มารี
จะมาบอกเจ้าที่เจ้าฐานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ที่เราจะทำการยกบ้านที่นี่นะคะก็คือบริษัทจะ
อุ่นนะยายมันลึกไปในฝุ่น
มาทำ
มันกว้างคือมันลึกไป
เรื่องในการยกบ้านนะคะทำให้ประมาณสี่เดือนนะคะก็จะ
กว้างด้วยแล้วมันลึกด้วยนะยาย เออฉันบอกว่าโอ้ที่มันกว้างมาก
ก็จะเสร็จนะคะ นี่ก็เลยพาคุณแม่กับ พี่สุริยานะคะ ก็เลยลงมาพื้นที่วันนี้ว่าเราจะทำอย่างไรแบบไหนนะคะ โอ้เงียบดีเนาะก็ไม่ต้องไปวุ่นวายเนาะ
คือ ที่คุณแม่เขาแกพยายามพูดว่า คือด้วยความที่อ่ะด้วยความที่พื้นที่เนี่ยมันลึกด้วยแล้วมันกว้างด้วยแกบอกว่าโอ้
อืม
ถ้าไปเอาที่สองคนมันมันมันกว้างมากแล้วบ้านมันแค่ไม่กี่ล้านเองแกก็เลยบอกว่า เอาแค่เฉพาะส่วนของที่หนึ่งซึ่งมันลึกมาข้างหลังไงมันลึกมามากเออ
ก็มันลึกข้างหลังแล้วก็ยกมาข้างหลังๆนี่แหละ
มันกว้างใช่แล้วมันก็กว้างด้วยใช่
แล้วก็ข้างหน้าจะได้มีสวน เออข้างหน้ามันจะได้มีสวน
ไม่ใช่ไหมยายคือที่มันกว้างมากมันสองอันสองที่มันไม่ไหวอะมันกว้างมากมันต้องเป็นมันต้องเป็นบ้านหกล้านถ้าเอาสองที่มาต่อกันน่ะนะใช่ไหม
โอ้คันว่าสวดอันนั้นก็มัน
อืม บ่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 
สวด พระก็สวดจนตาย
บ่บ่บ่ถึงเฉพาะที่เทอยู่บนไหนยายที่ว่ามันก็กว้างมากเพราะมันลึกมาข้างหลัง เออ เสาใดยาย เสาตัวนี้โอ้กว้างอยู่ตัวยาย กว้างมาก
กว้างกว้างแค่แค่ได้แค่พื้นที่ตรงนี้มันก็พอแล้วไม่ต้องไปเอาข้างหน้าเลย
กว้างมาก ใช่เพราะมันลึกเข้ามาข้างใน
เออนี่นี่เนี่ยถ้าบ้านต้องมายกลึกๆอย่างนี้นะยาย
นี่ว่าที่เสานี่ เออเมนมันกว้างมากเลยนะ เออ โอ้ฉันบ่อยากฉันบ่อยาก ก็มาจะเขาเขียนปักไว้ป้ายแบบแปดแสนจบทานไปถามเขาบอกเขาบอกเอาเด้อคอยมา ขายบอลเขาเขาบอกจาก
โอ้ กว้างมากเลยค่ะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากเลย
ที่ยังบอก เขาอีกอย่างคิดมึงจริง เขาบอกเขาปักป้ายไว้แปดแสนจนจะไปถามเขาหกแสนเขาบอกไปถามคอยอายเขาเขาว่าบนน้ำเมืองขับรถหาเหมือนนั้น
โอ้ยเจ้าของบ้านอยู่ไหมเนาะ เจ้าของบ้านไหนนี่อยู่ไหมนี่
แม่แม่เขา
ทำไมมะม่วงเนี่ยมาออกแต่ตรงนี้นี่
เขากินมือ
ท่านผู้ชมดูต้นมะม่วงนะคะ
เขาเขากิน
ดูมะม่วงสิ
หกแสน
เต็มต้นเลย
ว่าหลายถามเขา
เต็มต้นเลย นะคะ
ตอบ
นี่ค่ะเป็นพื้นที่ที่จะยกบ้านนะคะ เป็นเกือบหลายไร่อยู่นะคะ หลายไร่อยู่ กลางหมู่บ้านพอดี ก็เลยมาดูว่าถมดินไปถึงไหนแล้วก็ อ่า เดี๋ยวบริษัทก็จะมา อ่าทำมันให้ก็เลยมาดูเขตพื้นที่ว่าจะตั้งตรงไหนแล้วก็หันหน้าไปอย่างไรนะคะ
ว่า เอ๊ะตัวเพื่อนบอลใดเนาะมันต้องขยับขึ้นมาอีก